การใช้งานเครื่อง Ultrasonic ยี่ห้อ Elma รุ่น Select 180 ซึ่งเรามักจะเรียกว่าเครื่อง sonicate นะคะ ในการใช้เครื่อง sonicate เนี่ยเราก็จะใช้ในการช่วยให้ตะกอนหรือสารที่เราผสมในของเหลวนะคะ ให้มันละลายได้มากขึ้น หรือช่วยให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน หรืออาจจะใช้ในการไล่ฟองอากาศสำหรับ mobile phase หรือ solvent ที่จะนำไป run เข้าเครื่อง HPLC นะคะ ก่อนเริ่มใช้งานนะคะ ให้นำน้ำ RO นะคะ มาใส่ในอ่างของเครื่อง sonicate ให้อยู่ที่ขอบด้านบนแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นนำขวดสารละลายที่เราต้องการนำมา sonicate เพื่อไล่ฟองอากาศออกนะคะ วางลงไปแล้วก็คลายเกลียวเล็กน้อยแบบนี้ แต่ถ้าเป็นการ sonicate เพื่อช่วยให้สารตัวอย่างของเราละลายมากขึ้นในตัวทำละลายนะคะ ซึ่งก็อาจจะอยู่ในบีกเกอร์นะคะ หรือ volumetric flask ก็ให้วางบีกเกอร์นั้นลงไปในอ่างนะคะ แล้วเติมน้ำให้อยู่ในระดับที่บีกเกอร์นั้นไม่ลอยไม่ล้มลงไปในอ่างนะคะ แต่น้ำที่ใส่ในอ่างนั้นต้องไม่น้อยจนเกินไปนะคะ ไม่อย่างนั้นหนักนะคะ แล้วเกิดความร้อนอาจจะทำให้เครื่องเสียหายได้นะคะ เมื่อต้องการใช้เครื่องนะคะ เติมน้ำเรียบร้อยแล้ววางขวดตัวอย่างเรียบร้อย ให้เสียบปลั๊กนะคะ แล้วเปิดเครื่องที่ปุ่มด้านล่าง ด้านซ้ายนะคะจะเป็นการตั้งค่าเวลา ด้านขวาจะเป็นการตั้งค่าอุณหภูมินะคะ ถ้าเราจะใช้เวลาในการ sonicate เท่าไหร่ก็ให้กดด้านข้างไปเครื่องหมายบวกนะคะ แต่ถ้าเวลาต้องการเท่าไหร่ก็กดไปตามที่ต้องการนะคะ สมมติว่าเรา 15 นาทีและถ้าอุณหภูมินะคะ เราไม่ต้องการตั้งเรากดลบลงไปให้ต่ำสุดเท่าที่ทำได้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เครื่องมันจะเริ่มต้นตามที่อุณหภูมิห้องนะคะ คราวนี้หมวดในการ sonicate เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 4 หมวดด้วยกันนะคะ โดยเรากดเปลี่ยนที่ตรงนี้ได้นะคะ ถ้า degas ก็จะเป็นหมวดนี้นะคะสำหรับใช้สำหรับในการ degas mobile phase หรือ solvent ที่จะนำไป run เข้าเครื่อง HPLC นะคะ ก็จะเลือกเป็น degas แบบนี้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะ sonicate เป็นเวลา 15 นาทีนะคะ แต่ถ้าเราจะ sonicate หมวดอื่นนะคะ ก็จะมีหมวด Eco หมวด Sweep หมวด Pulse และหมวด Dynamic นะคะ ซึ่งหมวดที่ Dynamic เนี่ยจะสำหรับ sonicate สารที่มีความละลายได้ยากนะคะ หรือแบบก็ส่วนใหญ่เราก็จะเลือกเป็น degas นะคะ หรือไม่ก็ถ้าแบบไม่ได้ต้องการความสั่นสะเทือนมากก็เลือก Eco นะคะ หรือ Sweep ก็ได้ หรือ Pulse นะคะ แล้วแต่เลือก Pulse ก็จะเป็นสลับแรงเป็นช่วงๆนะคะ แล้วก็เบาเป็นช่วงเบาและแรงสลับกันนะคะ แต่ถ้าเราเลือกเป็น Dynamic ก็จะมีความสั่นสะเทือนมากนะคะ มีความแรงมาก ส่วนใหญ่เราก็อาจจะเลือกเป็น degas แบบนี้นะคะ ถ้าต้องการให้เครื่องทำงานหลังจากนี้ก็กดปุ่มตรงกลางนี้ เครื่องก็จะเริ่มทำงานแบบนี้นะคะ ก็จะมีเสียงประมาณนี้นะคะ เมื่อครบเวลาเครื่องก็จะหยุดทำงานโดยอัตโนมัตินะคะ อันนี้สมมติว่าเครื่องทำงานเสร็จสิ้นแล้วนะคะ แต่เวลาตรงนี้มันก็จะนับถอยหลังไปนะคะ จนเหลือเป็นศูนย์ เราก็ มานำขวดสารละลายของเราออก แล้วก็ปิดเครื่อง แบบนี้นะคะขณะที่เครื่องทำงานนะคะ ในโหมด degas ก็จะมีความสั่นสะเทือนประมาณนี้นะคะ หยุดเป็นช่วงๆเหมือนกัน ก็รอจนครบเวลานะคะ ก็ถึง นำ ขวดสารละลายของเราออกไปนะคะ แล้วก็ปิดเครื่อง การนำน้ำออกจากอ่างของ sonicate นะคะ เปิดวาล์วด้านนี้นะคะ ให้น้ำไหลออกจากก๊อกด้านหลัง ซึ่งด้านหลังก็จะไหลออกมาแบบนี้นะคะ เราก็รอจนน้ำไหลออกจนหมด แล้วก็ค่อยปิด วาล์วนะคะ แล้วก็ยกเก็บไปไว้ที่เดิมนะคะ เสร็จแล้วนำตะแกรงกลับเข้ามาเก็บไว้เหมือนเดิมนะคะ ปิดฝาเครื่องให้เรียบร้อย ให้เครื่องอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานแบบนี้ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการใช้งานค่ะ